กรณีศึกษาบทที่สี่กรณีศึกษาที่สี่คอนโดมิเนียมย่านดอนเมืองคอนโดมิเนียมย่านดอนเมืองหนึ่งรายละเอียดทรัพย์สินรายละเอียดทรัพย์สินคอนโดมิเนียมขนาด ยี่สิบหก ตารางเมตรจำนวนสองห้อง อายุตึก สิบเจ็ด ปีอยู่ใจกลางเมืองในแหล่งชุมชนใกล้สนามบินดอนเมืองกลุ่มผู้เช่าเป็นพนักงานย่านอากาศยานดอนเมืองข้าราชการทหารอากาศเฟอร์นิเจอร์พร้อมตอนที่ ตอนที่ซื้อทรัพย์สินมาสามารถปล่อยให้เช่าได้ทันทีหนึ่งห้องแต่และเป็นห้องเปล่าที่ต้องปรับปรุงอีกหนึ่งห้องพื้นที่นี้มีความต้องการเช่าสูงเพราะเป็นแหล่งงานอัตราว่างต่ำมากขายรา ราคาขายสองห้องก็ เก้าแสนสองหมื่นบาท สองสรุปรายรับสรุปรายรับรายรายรับหลักมาจากค่าเช่าเพียงอย่างเดียวเดือนละ สี่พันสามร้อย บาทต่อห้องรายละเอียดดังตารางที่ สี่จุดหนึ่ง ตารางที่ สี่จุดหนึ่ง รายการรายรับ ค่าเช่าคอนโดมิเนียม สี่พันสามร้อย บาทเป็น จำนวนเงินตาม สี่พันสามร้อย บาท จำนวน จำนวนบาทสองห้องสองห้องก็ แปดพันสี่ร้อย บาท เอ้ย แปดพันหกร้อย บาทรายได้รวมต่อเดือน รายได้รวมต่อเดือนก็จำนวน บาทต่อห้องก็ สี่พันสามร้อย บาทจำนวน บาทก็สองห้องก็เป็น แปดพันหกร้อย บาทรายได้รวมต่อปีก็จำนวนเงินก็ต่อห้องก็ห้า ห้าหมื่นหนึ่งพันหกร้อย บาทจำนวนบาทสองห้องก็ หนึ่ง หนึ่งแสนสามสามพันสองร้อย บาท สามสรุปรายจ่ายสรุปรายจ่ายรายจ่ายหลักเป็นค่าส่วนกลางที่ทางนิติบุคคลคอนโดมิเนียมเรียกเก็บทุกเดือนในอัตราห้องละเจ็ดร้อย บาทต่อเดือนส่วนค่าน้ำค่าไฟผู้เช่าจะเป็นผู้ ชำระเองรายละเอียดรายจ่ายแสดงในตารางที่ สี่จุดสอง ตารางที่ สี่จุดสอง รายการจ่ายค่าน้ำ ผู้เช่าเป็นผู้ชำระ ค่าไฟผู้เช่าเป็นผู้ชำระ ค่าส่วนกลางเจ็ดร้อยบาท จำนวน จำนวนบาทต่อห้องก็ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทรายจ่ายรวมเดือนก็เจ็ดร้อยบาท จำนวนห้องก็ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทรายจ่ายรวมต่อปีก็ ต่อห้อง แปดพันสี่ร้อย บาทจำนวนบาทต่อห้อง หนึ่งหมื่นหกพันแปดร้อย บาทประเมินราคาซื้อประเมินราคาซื้อตารางที่ สี่จุดสาม รายการรับรายการจ่าย รวมรายรับก็ แปดพันหกร้อย บาทจำจำ จำนวนบาทปีสองห้องต่อปีก็ หนึ่ง หนึ่งแสนสามพันสองร้อย บาท รายจ่ายรวมรายจ่ายก็ หนึ่งพันสี่ร้อย บาท ต่อปีก็ หนึ่งหมื่นหกพันแปดร้อย บาท รายได้จากการดำเนิน ไอ โอ อาร์ จำนวนต่อเดือน เจ็ดพันสองร้อย บาท รายปีก็ แปดหมื่นหกพันสี่ร้อย บาท ราคาเสนอซื้อที่เหมาะสมของทรัพย์สินตามความสามารถในการทำกำไรกำหนดจากผลตอบแทนที่ต้องการที่ เจ็ดจุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ ซึ่งเท่ากับอัตราดอกเบี้ยกู้ยืม เอ็ม อาร์ อาร์ ณ วันที่ลงทุนคำนวณได้ดังนี้ ราคาเสนอซื้อรายได้จากการดำเนินงานที่ ไอ โอ ไอ อัตราผลตอบแทนที่ต้องการเท่ากับ แปดหมื่นหกพันสี่ร้อย เจ็ดจุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ เท่ากับ หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นสองพัน บาท ดังนั้นทรัพย์สินนี้ตั้งราคาขายไว้ที่ เก้าหมื่นสอง เก้าแสนสองหมื่น บาท เก้าแสนสองหมื่น บาท ซึ่งถูกกว่ามูลค่าที่ประเมินได้อยู่ สองแสนสามหมื่นสองพัน บาท หรือถูกกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ห้า ภาษีและค่าธรรมเนียมการซื้อขายภาษีและค่าธรรมเนียมการซื้อขายผู้ลงทุนตกลงกับผู้ขายเรื่องค่าธรรมเนียมไว้ว่าค่าธรรมเนียมวันโอนทุกอย่างผู้ขายรับผิดชอบแต่เพียงผู้เดียว ซึ่งมีค่าโอนกรรมสิทธิ์ สองเปอร์เซ็นต์ และค่าภาษีธุรกิจเฉพาะ สามจุดสามศูนย์เปอร์เซ็นต์ ผู้ขายถือครองทรัพย์สินหนึ่งปีแต่ไม่ได้ใส่ชื่อในทะเบียนบ้าน ส่วนค่าจดจำนองธนาคาร หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของวงเงินกู้ผู้ซื้อต้องชำระเอง รายละเอียดค่าใช้จ่ายและค่าธรรมเนียมในการซื้อแสดงในตารางที่ สี่จุดสี่ ตารางที่ สี่จุดสี่ ค่าโอนกรรมสิทธิ์ สองเปอร์เซ็นต์ ผู้ขายรับผิดชอบ ค่าภาษีธุรกิจเฉพาะ สามจุดสามศูนย์เปอร์เซ็นต์ ผู้ขายรับผิดชอบ ค่าจดจำนอง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของวงเงินกู้ เก้าพัน บาท ค่าประเมินราคาทรัพย์ไม่ต้องเสียเนื่องจากกู้สิทธิพิเศษข้าราชการ อาการแสตมป์ผู้ขายเป็นผู้ชำระ รวมรายจ่ายทั้งหมด เก้าพัน บาท หมายเหตุค่าจดจำนอง เก้าพัน บาท จำนวนจาก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของวงเงินกู้ เก้า เก้าแสน บาท ซึ่งจะแสดงรายละเอียดในหัวข้อถัดไป หก การหาเงินลงทุนและอัตราผลตอบแทน การหาเงินลงทุนและอัตราผลตอบแทนจากการติดต่อขอสินเชื่อธนาคาร อัตราดอกเบี้ยเงินกู้ทั่วไปอยู่ที่ เจ็ด จุดห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในปัจจุบันราคาระยะเวลากู้ยืม สามสิบ ปี แต่ในกรณีนี้ผู้ลงทุนผู้ซื้อเป็นข้าราชการ ซึ่งธนาคารมีนโยบายให้ดอกเบี้ยในอัตราพิเศษแก่ข้าราชการและปล่อยกู้ให้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของราคาประเมินธนาคารทำให้ได้ยอดเงินกู้ยืมเท่ากับ เก้าแสน บาท โดยสรุปรายได้จากการดำเนินงานลบเงินผ่อนธนาคารจะเหลือเป็นกระแสเงินสดต่อเดือนประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย บาท แต่ต้องใช้เงินดาวน์ สองหมื่น บาท และค่าตกแต่งห้องเปล่าที่ไม่มีเฟอร์นิเจอร์อีก ห้าหมื่น บาท ตารางที่ สี่จุดห้า เงินดาวน์ก็ สองหมื่น บาท ค่าตกแต่งซ่อมแซมก็ ห้าหมื่น บาท ภาษีและค่าธรรมเนียมก็ เก้าพัน บาท วงเงินกู้จดจำนอง เก้าแสน บาท อัตราดอกเบี้ยพิเศษสำหรับข้าราชการก็ หกจุดห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ระยะเวลากู้ก็ สามสิบ ปี รายได้รายรายได้รายจ่ายต่อเดือนก็ เจ็ดพันสองร้อย บาท เงินผ่อนชำระต่อเดือนก็ ห้าพันเจ็ดร้อย บาท กระแสเงินสดสุทธิต่อเดือนก็ หนึ่งพันห้าร้อย บาท กระแสเงินสดสุทธิต่อปีก็ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาท อัตราผลตอบแทนในรูปแบบเงินสดเปอร์เซ็นต์ต่อปี กระแสเงินสดสุทธิต่อปีคูณร้อย เงินลงทุนกระแสเงินสดต่อปีก็คูณร้อยเงินดาวน์ ค่าตกแต่งค่าธรรมเนียม หนึ่งหมื่นแปดพันคูณร้อยเท่ากับ สองหมื่นบวกห้าหมื่นบวกเก้าพันเท่ากับ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นอัตราผลตอบแทนในรูปแบบเงินสดบวก หนึ่งพันห้าร้อย บาทต่อเดือนหรือ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทต่อปี คิดเป็นอัตราผลตอบแทนในรูปแบบเงินสด ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเทียบเทียบกับเงินลงทุนจุดเด่นของคอนโดมิเนียมแห่งนี้คือราคาเช่าไม่สูงมากนักจึงทำให้ความต้องการของตลาดสูงและอนาคตอาจจะมีรถไฟฟ้า บี ที เอส ผ่านและถนนหน้าคอนโดมิเนียมแห่งนี้เป็นสถานที่รถไฟฟ้าจุดขึ้นลงทำให้คาดการณ์ว่าถ้ารถไฟฟ้า บี ที เอส สมเสร็จสมบูรณ์ราคาทรัพย์สินจะเพิ่มขึ้นได้อีกมาก เจ็ด แผนการบริหารทรัพย์สินและแผนการออกแผนการบริหารทรัพย์สินและแผนการออกสะสมการสะสมกระแสเงินสดส่วนต่างที่ได้ในช่วงแรกไว้ให้เพียงพอป้องกันห้องว่างสามเดือน ขายทำกำไรในปีที่สองถ้าราคาทรัพย์สินเพิ่มขึ้นมากกว่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ รีไฟแนนซ์ยอด หนี้คงค้างในปีที่สามเพื่อรับกระแสเงินสด เพิ่ม รีไฟแนนซ์ตามราคาประเมินใหม่ทุกๆสามปี เพื่อนำ เงินสดมาลงทุนในทรัพย์สินชิ้นถัดไปอนาคตจะมี รถไฟฟ้า บี ที เอส ผ่านและถนนหน้า คอนโดมิเนียมเป็นจุดขึ้นลงของสถานีรถสถานีจะขายทำกำไรได้ถ้า ราคาทรัพย์สินเพิ่มขึ้นมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แปด บทสรุปการลงทุนบทสรุปการลงทุนตารางที่ สี่จุดหก ข้อมูลทรัพย์สิน ข้อมูลทรัพย์สินคอนโดมิเนียมย่านสนามบินดอนเมืองขนาด ยี่สิบหก ตารางเมตร ราคาขาย เก้า แสนสองหมื่น บาท จำนวนห้องเช่าสองห้องเงินดาวน์ สองหมื่น บาท ค่าเช่าต่อเดือนก็ แปดพันหกร้อย บาท จดจำนอง เก้าแสน บาท เงินผ่อนธนาคารต่อเดือนก็ ห้าพันเจ็ดร้อย บาท กระแสเงินสดต่อเดือนก็ หนึ่งพันห้าร้อย บาท กลุ่มผู้เช่ากลุ่มคนทำงาน ท่าอากาศยานดอนเมืองและข้าราชการทหารอากาศ ผลตอบแทนรูปเงินสด ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ต่อปี งบกำไรขาดทุน รายได้ รายได้จากค่าเช่าก็ แปดพันหกร้อย บาท รายจ่าย เงินผ่อนชำระ ห้าพันเจ็ดร้อย บาท รายจ่าย หนึ่งพันสี่ร้อย บาท กระแสเงินสดก็ หนึ่งพันห้าร้อย บาทต่อเดือน เท่ากับ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทต่อปี งบดุลทรัพย์สินคอนโดมิเนียมขนาด ยี่สิบหก ตารางเมตร ให้เช่าจำนวนสองห้อง ทรัพย์หนี้สิน หนี้สินเงินจดจำนอง เก้า แสน บาท อัตราดอกเบี้ย หกจุดห้าสิบเปอร์เซ็นต์